ทุกอย่างไปเลยลูกเออไม่ต้องทีละอย่างสองอย่างทุกอย่างเลย
Không cần từng thứ một.
ไม่ใช่อะไรในละไม่ละไปเลยลูก
Không phải cái gì trong từ bỏ, trong không từ bỏ luôn luôn.
ไม่ใช่ อะไรในไม่ไม่ไม่ไปเลยสิทุก อย่าง
Không phải cái gì trong không, trong không, không luôn luôn mọi thứ.
นี่แหละมันจะได้ไม่มีขอบเขตล้างไปไร้ร่องรอยล้างไป
Không có hư bóng dấu vết được.
ทุกอย่างเลยลูกเออพร้อมกันที่ทุกอย่าง อย่าทีละอย่างสองอย่าง
Mọi thứ đồng thời, đừng từng thứ một.
ไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ไม่ไป ไม่ใช่อะไรใน
Không cái gì trong không, trong không không,
ใช่ในไม่ใช่ไปเลยสิ
không phải cái gì trong phải, trong không phải luôn.
ทุกอย่างเลยสิ ไม่ใช่อะไรในละในไม่ละไปสิ
Không mọi thứ đi. Không phải cái gì trong từ bỏ, trong không từ bỏ.
จะได้หมดปริโภทในการคอยละไม่ละหมดห่วงใน
Sẽ đi hết gánh nặng trong sự cố từ bỏ, cố không từ bỏ.
การคอยละไม่ละ ลูก ไม่ใช่อะไรในละในไม่ละไปสิ
Không phải cái gì trong từ bỏ, trong không từ bỏ luôn luôn.
ทุกอย่าง ไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ไม่ไปส
Không phải cái gì trong không, trong không không luôn luôn.
ิ ไม่ใช่ อะไรในใช่ในไม่ใช่ไปส
Không phải cái gì trong phải, trong không phải luôn
ิ มันจะ ได้หมดปริโภทในการคอยใช่
luôn.
ไม่ใช่อะไร
Sẽ đi hết gánh nặng trong sự cố phải, cố không phải.
มันจะได้หมดห่วงทิฏฐิใน การคอยหลงใช่หลงไม่ใช่อะไร
Sẽ đi hết lo lắng trong sự tướng tự, ảo tưởng, cố phải, cố không phải cái gì.
ไม่เลยสิ ไม่ใช่อะไรในไม่ในไม่ไม
Không luôn luôn. Không phải cái gì trong không, trong không không.
่ อะไรก็ไม่เลยสิ
Cái gì thì cũng không luôn đi.
ไม่ใช่ อะไรในใช่ในไม่ใช่
Không phải cái gì trong phải, trong không phải.
พร้อมกันเลยลูกมันจะได้ไร้ร่องรอยล้างพร้อมกันไปว่าง
Đồng thời cái gì có dấu vết của đồng
ล้างพร้อมกันไปตรัสรู้ช่วยพร้อมกันไป
giác ngộ giúp đồng.
ทุกอย่างเลยโลกทุกอย่างมันก็ไม่ใช่อะไรในใช่ในไม่ใช่อยู่ แล้ว
Mọi thứ nó đã không phải cái gì trong phải không phải rồi.
ทุกอย่างเลยสิ
Mọi thứ luôn đi.
ทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีทั้งไม่ทั้งไม่ไม่อยู่แล้ว ลูกทุกอย่าง
Thứ nó đã không có cả không cả không có gì.
เนี่ยมันไม่มีทั้งใช่ทั้งไม่ใช่อยู่แล้ว
Mọi thứ nó đã không có cả phải cả không phải rồi.
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ก็ตัณหาปรุงแต่งทิฏฐิทั้งนั้น
Nó là tham ái thêu dệt tư tưởng.
ทุกอย่างเนี่ยมันก็ไม่มีทั้งละทั้งไม่ละอยู่ แล้วลูก
Mọi thứ nó đã không có cả từ bỏ cả không từ bỏ được.
ทุกอย่างเลยสิ
Mọi thứ luôn đi.
ไม่ใช่อะไรในละในไม่ละอะไร
Cái gì trong từ bỏ trong không từ bỏ cái gì.
ไม่ใช่อะไรในละในไม่ละอะไร
Không phải cái gì trong từ bỏ cái gì trong không từ bỏ cái gì.
แต่ทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีหรอกละไม่ละ
Mọi thứ nó không có đâu từ bỏ không từ
แต่ถ้าตัวเองเนี่ยถ้าตัวเองอ่ะมันก็จะหลงมีหลงมีละหลงมีไม่ละ อะไร
Tâm nó đang còn có ảo tưởng từ bỏ tưởng
แต่ทุกอย่างสิอย่ามัวแต่ตัวเองอย่ามัวแต่จิตอย่ามัวแต่กายอย่ามัวแต่จิต
tâm bám vào thân.
ทุกอย่าง
Mọi thứ
มันไม่มีทั้งละทั้งไม่ละอยู่แล้ว ลูก
có cả từ bỏ cả không từ bỏ,
มันไม่มีทั้งไม่ทั้งไม่ไม่อยู่แล้ว
có cả không cả không không rồi.
ทุกอย่างเลยสิ
Hãy mọi thứ luôn đi.
ไม่ใช่อะไรในละไม่ละเนี่ย ทุกอย่างเลย
Không phải cái gì trong từ bỏ trong không từ bỏ, hãy mọi thứ đi.
สิ ไม่ใช่อะไรในไม่ในไม่ไม่นี่ก็ทุกอย่าง เลยส
Không phải cái gì trong không trong không không này cũng mọi thứ đi.
ิ ไม่ใช่อะไรในใช่ในไม่ใช่นี่ก็ทุกอย่างเลย สิ
Không phải cái gì trong phải trong không phải thì cũng mọi thứ đi.
มันจะได้มันมันจะได้หมดปริโภทหมดห่วง
Thế thì hết gánh nặng, hết lo lắng trong sự cố từ bỏ, cố không từ bỏ, trong sự cố
ในการคอยละไม่ ละในการคอย ตัดไม่ตัดใน การคอยใช่ ไม่ใช่ใน การคอยไหม้ไม่ไหม้
trong sự cố trong sự cố không, cố không không.
อะไรอะไรก็ไม่ใช่อะไรในไหม้ในไม่ไหม้ไป เลยสิ
Cái gì cái gì thì cũng không phải cái gì trong không, trong không không luôn đi.
นั่นแหละไหม้ ไม่ไปเลยลูกทุกอย่างไม่ไปเลย
Không đi,
สิ
mọi thứ không luôn.
ไม่ใช่อะไรในละอะไรในไม่ละไป เลยส
Không phải cái gì trong từ bỏ, trong không từ bỏ ngay luôn.
ิ ไม่เลยสิ
Không luôn đi.
ไม่ใช่อะไรในละในไม่ละเลยส
Không phải cái gì trong từ bỏ, trong không từ bỏ luôn đi.
ิ ไม่เลยสิ
Không luôn đi.
ไม่ใช่อะไรในไม่ในไม่ไม่เลยส
Không phải cái gì trong không, trong không không luôn đi.
ิ พร้อมกันเลยทุกอย่างลูกพร้อมกันเลยทุกอย่าง
Đồng thời mọi thứ.
ไม่เลยไม่เลยสิ
Không luôn.
ไม่ใช่อะไรในไม่ในไม่ไม่เลยส
Không phải cái gì trong không, trong không không ngay luôn.
ิ พร้อมกันเลยแบบพร้อมกันเลยทุก สิ่งทุกอย่างแบบพร้อมกันไปเลย
Cách đồng cách đồng ngay luôn.
ทุกอนุโลกธาตุเลยทุกสิ่งทุกอย่างเลยลูก
Mọi phần tử đại luôn, mọi thứ
ว่างไม่ว่างก็พร้อมกันไป เลย
không không chống không cũng đồng rồi luôn.
ก็ไม่เลยสิ ไม่ใช่ อะไรในไม่ในไม่
Hãy không luôn đi,
ไม่เลยสิ
không phải cái gì trong không trong không không luôn đi.
ไม่ให้เอาไม่ไม่ สละไม่
Không không lấy không, không xả ly không,
ไม่ไม่เหลือไม่
không không còn không,
ไม่เหลือทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
không còn cả không cả không không,
ไม่เหลือทั้งเหลือทั้งไม่เหลือ
không còn cả còn cả không còn,
ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือ
không còn ngay cả cái không còn.
อะไรๆก็ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือ สิ
Cái gì cái gì thì cũng không còn ngay cả cái không còn.
เอาทุกสิ่งทุกอย่างสังสารวัฏภูมิ
Cõi luân hồi.
ตั้งแต่พรหมโลกจนถึงอเวจีมหานรกนะ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกรรมซ้อนธาตุซ้อนขันธ์กรรมซ้อนธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น กรรมในมรรคกรรมในผลกรรมนิพพานกรรมในทิฏฐิความคิดจินตนาการทั้งหมดทั้งมวลในเรื่องมรรคผลนิพพาน
Về chuyện của lập nghiệp,
ในเรื่องการบรรลุไม่บรรลุในเรื่องการเข้าถึงไม่เข้าถึง
giác ngộ,
ในเรื่องหมดไม่หมด
hết không hết,
กรรมในเรื่องของตัณหาทิฏฐิอุปทานทิฏฐิ
tưởng ảo tưởng tư tưởng
เกี่ยวกับเรื่องหมดไม่หมดเกี่ยวกับเรื่องติดเรื่องหลุดเกี่ยวกับเรื่องละไม่ละ
chuyện của từ bỏ không từ bỏ,
เกี่ยวกับเรื่องปล่อยไม่ปล่อยเกี่ยวกับเรื่องวางไม่วางเกี่ยวกับเรื่องหมดไม่หมดทั้งหมดทั้งสิ้นนะ
của hết
ทุกกรณีกรรมทั้งหมดทั้งสิ้นอโหสิ อโหสิ อโหสิ
That's what happened.
Yeah,
Mm.
because this is my first time I feel like that.
ตอนนี้ไม่ต้องถามอะไรหรอกเราก็อะไรแล้วก็ไหม้ไปเลยเออ
No need to ask anything. Just không.
Uh,
Come.
เออ
Come?
Yes.
You know?
No, not, not, not this, not that.
Uh,
ไม่มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วย
Ah,
กันนี่แหละเรียก
yeah, not this, not that.
ว่าตัดเลยตัดตัวค่อยเริ่มตัดตัวค่อยจบ
Cut, cut the beginning, cut the attempt to begin and to end.
ตัดตัวคอย คอยคอยเสาะแสวง คอยค้นหา
All that intention to did, to seek anything,
ตัดเลยเ พราะมันเป็นกระแสตัณหาไงลูก
cut it, because that is your desire.
อะไรแล้วก็ไหม้เลย
No matter what, just cut.
ไหม้ทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้
Cut to both cutting and not cutting.
อืม สั้นๆบทสั้นนะลูกนะ
Like this. Just end it. And even any tiny bit that is left in your mind.
จะได้ตัด ไป ไปแสวงหามันก็เป็นตัณหาในปัญญา
To seek anything is your desire, in your wisdom, in your opinion.
ตัณหาในทิฏฐิ อืม เป็นอย่างนั้น มันจะไม่จบ
so the I listen in English.
It will not give you ending in your mind.
อืมมันจะไม่จบ
Okay?
Yeah, I have problem with my mind. I think a lot,
มีปัญหาในจิต
and I listen in English is better than translate in Vietnamese.
คือ
So that's why I want to meet again to ask.
ตอนนี้ ฟังภาษาอังกฤษเขา ยังชั่วหน่อยเนี่ย
อืมอืม
ฟังภาษาเวียดนามจะงง
อ๋อก็ไม่เป็นไรก็ คอมซาว
It's okay, it's okay.
Mm.
เออ
<laughs>
เข้าใจไม่เข้าใจก็คอมซาว
If you understand or not, just come sound.
เออ
Uh,
Mm.
มันไม่ใช่การเอาไงทั้ง เข้าใจแล้วไม่เข้าใจ
Because it's not about grasping anything from understanding or not.
เออ ถ้าเอามันก็เป็นตัณหาเป็น อุปทาน อีก
Because when you grasp to understand, it
แต่น่าปล่อย ผ่านอย่างเดียว
is your desire, your delusive attachment.
อืม
So
uh,
let it bypass.
อืม
Listen and bypass.
mm. So I want to ask one thing that uh you can
จะถามอีก
อืมเป็นไร
<laughs> really can I ask?
ถามได้ไหมคะ
ได้
โอเค
<laughs> So um, in the past to now, uh, every time when my right eye or my left eye click, I I will worry and something will bad
คือ
คือมัน
or good
เหมือน
ก็ผ่านมาผ่านไปอย่างเงี้ยตลอดเวลาแหละ
happen.
It's always coming and going, whatever happen in your
ไม่ว่า อารมณ์นั้นอารมณ์นี้จิตแบบนั้นแบบนี้มันก็อย่างเงี้ยตลอด
It's
mind, any emotion is always like this.
เอ
but it
อ
what is uh, real happen.
คือที่ตามันขยับซ้ายขวานี่คืออะไร
ไม่เป็นไร ก็ใช้มันเยอะก็ธรรมดา
ความเศร้า You use a lot, that's why it's like that.
อืม
It's just I'm worried.
มันเปรียบเกี่ยวกับกังวลไหมคะ
ก็คนก็ไหม้ไหม้ไปเรื่อยๆหน่อยมันจะได้ไม่มัวไปห่วงกังวลอะไร
Just cut so that you don't have any worry with anything.
อะไรแล้วก็ไหม้ มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้แหละนะ
Just cut towards cutting and not cutting.
เออ เรื่อย ๆดำริแบบนี้บ่อยๆเดี๋ยวมันก็ตัดความกังวลให้เอง
Whatever happens. Use this reminder often. It will cut naturally for you, all the worry.
So just uh, I practice by understanding or meditation or what?
คือต้องพยายามฟังบ่อยๆหน่อยลิงก์ ฟังบ่อยๆ
Just listen only. Don't try to understand or meditate anything.
แค่ฟังอย่างเดียวของหลวงพ่อนะ เดี๋ยว
Huh?
Just listen only.
มันก็เป็นไปตามนั้นเอง
Only listening.
ไม่ต้องไปหา คิดแทน
You will just, it will just happen by, by itself.
ไม่ต้องไปหา วิเคราะห์วิจัยวิจารณ์อะไรด้วยไม่งั้นมันจะกลายเป็นส่วน
No need to seek for anything to analyze, to criticize, because that's not cutting.
เกิน มันจะไม่มัน จะมันจะไม่ตัด มันแค่ฟังไปเดี๋ยวมันก็ตัดตัดไปเรื่อยๆเองฟัง
Just listen, and the cutting will be natural.
บ่อยๆลิงก์ฟัง
But uh, in the past, uh, the Gautama Buddha also meditation to enlightenment. <laughs> So
องค์พุทธะท่านปฏิบัติโดยการนั่งสมาธิไม่ใช่เหรอคะ
คือไอ้ตรงนั้นน่ะจริงๆแล้วไอ้ตรงที่นั่งสมาธิมันไม่ได้หลุดพ้นหรอกอืม
Sitting meditation is not liberation, it's not enlightenment.
เออแล้วท่าน ก็มานั่งปล่อยที่ใต้ต้นโพท่านก็นั่งปล่อยไปธรรมดานี่แหละ
Buddha just sit naturally and relax,
เออแล้วมัน ก็ค่อยๆระงับไปเอง
nothing else. And then everything is just ceasing by itself.
แล้วทีนี้ก็ คืออย่าไปเลียนแบบท่านเธอไม่เธอไม่ใช่
Don't imitate Buddha.
ไม่ท่านไม่ใช่ท่านนะ เธอฟังเวลาท่านตรัสรู้แล้วท่านมาสอนคนเห็นไหม
You are not Buddha. Listen. Because
พอพูดให้ ฟังปั๊บก็หลุดพ้นเลยลูกพูดให้
Buddha only give,
ฟังปั๊บก็หลุดพ้นเลยพูดฟังปั๊บก็หลุดพ้นตามเลยอย่างนี้
give the teaching. And whenever, whatever he say, everyone just listen.
ไม่เห็นต้องไปนั่งสมาธิ ต้องไปเจริญอะไรตรงไหน
And then enlightenment happen by itself.
เลยเออแค่
They don't have to sit.
ฟัง ท่านสรุปให้เรียบร้อยไงว่าต้องมันมันจะต้อง
They just listen because all the conclusion has been
ฟังแล้วมันจะจบยังไงก็สรุปให้เรียบร้อยหมดแล้ว
already done by the Buddha. And just say one word, enlightened already when listening.
รุ่นหลังๆไป นั่งสมาธิก็ไปแช่กันไป
No need to meditate because when meditate it's just getting into drowning state, soaking state of mind, not enlightenment.
Yeah.
ต้องดูว่าหลังจากท่านตรัสรู้แล้วท่านมาพูด ให้คนฟังแค่พูดให้ฟังเขาก็บรรลุแล้ว
You have to see after enlightenment, when uh, Buddha said any words,
เขาก็ จบตาม ตัดตามจบตาม
enlightenment is there, ending is there for your mind, for the mind,
ในขณะฟัง นั่นเลย เออ
right at listening.
ไม่ใช่เขาต้องไปนั่งสมาธิ เปล่านะ
It's not that they have to practice and meditate anything.
ฟังในสิ่งที่จบมันก็จบ
Listen to something that give ending, ending will be there
เออ อย่างหลวงพ่อบอกว่าอะไรๆลูกก็ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่
for the mind.
ไหม้ไปเลยสิทุกอย่างเงี้ยลูกก็ตามนั้นเลย
So what when หลวงพ่อ say home, just follow. Cut,
มันก็จบไปเรื่อยๆเอง
the cutting naturally happen.
ตัดไปเรื่อยๆเอง
Cutting will naturally happen
อืม
continuously by itself.
Yeah, I have problem with samadhi.
มีปัญหากับเรื่องนั่งสมาธิอยู่แล้ว
ก็เลยก็ไม่ต้องไป ก็ยืนเดินธรรมดาอย่างเงี้ยลูกจะนั่งก็
So no need to meditate.
Yeah.
นั่ง
Yeah, yeah. Just walk natural, natural, all natural movement.
ไปธรรมดาเงี้ยไม่ไม่ต้องคิดว่าจะต้อง นั่งทำอะไรหรอกก็นั่งไปเฉยๆ
No need to sit and meditate.
ธรรมดา นอนก็เหมือนกันยืนเดินก็เหมือนกัน
Sit naturally. Lie down, standing naturally.
เออ ไม่งั้นคุณจะเครียดไปเรื่อย
Otherwise you'll be stressed.
พยายามจะทำให้ได้อย่าง นั้นอย่างนี้ตายห่าเลย
Uh, we, we need to try to, to get to enable to do anything in meditate for whatever.
ตากระดิกแล้วก็ดิก อีกไปเรื่อยเดี๋ยว
It's just like
เออ
stress.
อืม <laughs> ขอบคุณค่ะ
เออ นั่งก็นั่งไปธรรมดาเนี่ยนั่งไม่ต้องเอาติดไม่ต้องเอา
Sit naturally without trying to liberate from it,
หลุดหลุดก็ช่างมันติดก็ช่าง มัน
อืม
uh, trying to attach or detach from it.
เออนั่งไป ธรรมดาเนี่ยไม่ต้องไปเอาสงบไม่สงบสงบก็ช่าง
Sit naturally
มันไม่สงบก็
without trying to get peace or not peace.
ก็ช่าง สงบก็ช่างก็
Never mind, whatever, peace or not peace, never mind.
ไม่ ไม่ต้องเอา
Don't grab it.
นะ
อืม Yeah,
อืมอย่างนี้ลูก
I got it. <laughs>
เข้าใจแล้วค่ะ
มันจะได้คลายได้ รีแลกซ์ทิ้งตัวรีแลกซ์
So that you can be relaxed, even relax from relax.
คลายทิ้งคลายไปดอกบัวบาน ทิ้งบานไป
Relax from relax, release from release,
จะไปนั่งทำนั่งเจริญเอาปฏิบัติเอากดดันตัวเองทุกคนเลย
blossoming out of blossoming. When you sit and meditate, everyone get pressure.
เพราะมันติดตัวทำเอาแหละกดดันทุก
Everyone get pressure because they want to achieve something.
คน
That is pressure.
นั่งก็นั่งไปธรรมดาแหละไม่ต้องไปคอยติดคอยหลุด
Sit naturally.
อะไรเออ
Don't need to try to attach or detach
คอยคอยติดก็ไม่ต้องคอยหลุดก็ไม่ต้องคอยพ้นก็ไม่
to anything. No need to try to be bound or to be free
ต้องค คอยไม่พ้นก็ ไม่ต้องไม่ต้องคอยพ้นไม่พ้นอะไรทั้งนั้นแหละอืม
with anything. No need to liberate or not liberate with anything.
มันก็วางไปเอง มันก็วางตัววางไป
Naturally, it will let go.
เองเลยลูกนะปล่อยตัวปล่อยไปเอง
The mind will let go naturally.
คลายตัวคลายไป
It will let go of the letting go.
เอง